ไอ้นี่ก่อนรอแป๊บนึงนะ แนะนำตัว
ครับเด่นเกรียงไกร สิงห์มาวินครับ
ยืนได้ไปไหนออกมานี่เลย <laughs> เคยเจอกันแล้วนี่
จะ
กี่ปีแล้ว
ก็ตั้งแต่ต้นปีครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
128
วันนี้โอ้ยก็ถือว่าเวทโอเคนะวันนี้129นะเหยียบตาชั่งเมื่อเช้าเป็นไงบ้าง
ก็เกินอยู่จุดสอง
เกินจุดสองอยู่ซ้อมอยู่ที่
สิงห์มาวินครับ
กี่วันรอบนี้
2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์พอนะ
ครับ
เรี่ยวแรงพละกำลังวันนี้
ครับ
ยอดสุริยันได้เดินแน่นอนวันนี้
ใช่
เราประเภทมวยสไตล์ไง
ฝีมือครับ
ฝีมือตั้งรับรอโต้เนี่ย
ครับ
อาวุธหลักๆของเราอะไร
แข้งซ้ายมาซ้าย
แข้งซ้ายของเขามีอะไรบ้าง
ก็มีเข่าครับ
มีเข่าอะไรพวกนี้นะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
168
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุ
63ครับ 23ครับ
ผลงาน3ไฟต์เป็นไงบ้าง
ก็ แพ้หมอก็แพ้พันศักดิ์ก็ชนะเทพทักษิณครับ
ชนะ1แพ้2 ล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ครับ 130ครับ
129ตรงนี้โอเคไหม
โอเคครับ
เกินอยู่จุดสอง
ใช่
ไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดีพอดี คุมมันละกี่โลได้
ก็3-4 กิโลครับ
3-4 โลลูกหลานจากจังหวัด
พัทลุงครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์กันนะวันนี้ครับ
ก็นี่ก็ฝากเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
และล่าสุดเราแพ้เขาชนะเข้ามา
แพ้
แพ้พลิกใช่ไหมวันนั้นกี่หนึ่งนะ
ใช่
สัก
80มา
<laughs> โอเคโอเคว่ากันไปช่วยดีมาไปเลยไปรถจดสองนะเอามานี่ไม่ได้เจอนานตั้งแต่อยู่นู่นนะไม่ได้เจ้า
ครับผมยอดยาต่อยาทา
ช่วงหลัง วันนี้129นะ
ครับผม
ร่างกายเป็นไงช่วงหลังนี้เห็นว่าดีขึ้นนี่
ก็ ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นนะ
ครับผม
เจอกันแล้วเคยพลิกเข้ามา
ครับ
วันนี้129เหมือนเดิม
ครับผม
เมื่อเช้าเหยียบตาชั่งเป็นไงมันเกินเท่าไหร่
เกิน1 ปอนด์ครับ
ตัวนี้ผ่านแล้วนี่
ผ่านแล้ว
เอาเราซ้อมอยู่ที่
ชัยภูมิครับ
ครูปังครูซ้อม
ก็ยอดภูผาครับ
ไอเทรนเนอร์ไปอยู่ต่างประเทศเลยนะ
<laughs> ครับผม
แล้วครูปังครูซ้อมปล้ำมาใครบ้างตัวนี้
ก็ยอดภูผาปีอีกรอบเป้าให้
หลายๆคนนะกี่วันรอบนี้
เด่น ก็3 อาทิตย์กว่า
เราเป็นมวยสไตล์ไง
ก็เมื่อเข้ารับก็
เดินจับอะไรพวกนี้เขามีของไอ้เด็กนี้มีอะไร
มีหมัดมีอะไร เขาก็มีเตะซ้ายต่อซ้ายแล้ว
รูปร่างเนื้อตัววันนี้ได้เปรียบกับเขาบ้างไหม
ก็คิดว่าน่าได้เปรียบนิดหน่อย
ได้เปรียบนิดหน่อยนะเอาเราสูงเท่าไหร่
170
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
63ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้22ครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
ล่าสุดชกไว้เชียงราย
เป็นไงวันนั้น
แพ้พลังบุญ
ร้อยเท่าไหร่อ่ะ
129นะแต่ว่าชั่งก่อนวันนึงครับ
ก็คือ อ๋อช่างกันนะแต่ว่า129นี่โอเคไหม
ได้ครับ
นี่มาครั้งแรกตรงนี้นะเคยมาไม่เคย
เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับผม
ขึ้นครั้งแรกนะ สนุกแน่นอนเอาแล้วอีกไฟเป็นไงผลงาน
ครับ ก็แพ้เพชรดำครับที่สมุยครับ
แพ้มากี่ไฟเนี่ย
3 ไฟแล้ว
ตอนก่อนนั้นชนะมารวดแล้วก็มาแพ้3ไฟติด
ครับผม ครับผม
หัวจิตหัวใจวันนี้ยังแน่นเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมครับครับผม
บึ้กนะ ลูกหลานจากจังหวัด
ครับฝากพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรและจังหวัดชัยภูมิเป็นกำลังใจให้ผมครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณครับผมอ่ะนี่มาดูหน้ากระดานหน่อยโอเคช่วงนี้น้องใจ